เบ้ยพุดะอันนี้เจ้าสัน อันนี้ทองสุก อายุก็ซ้ำกัน แต่ความหนากับขานี่เบิ่งเอาโลด เบ้ยพูนเจ้าสั้นนี่ย่างโซ่สเต็ปอย่างเดียว เบิ่ง มาบักทองสุกมึง พูนนะ เจ้าทองสุก เจ้าทองสุกนะคะตัวนี้ พุดะ เอ้ย เออค่อยๆค่อยๆให้มันดีดีดี นี่มันจะขยายออกจากกันได้ไหม จะมาบัง หยุด ดีอย่างหล่อเลย พุดะยกหนาเพื่อมันหูดิ ยกมาอันเจ้าสั้นของดูเฮ้ย บักหนาเจ้าสั้นนี่แหละมันเกี่ยว นี่นะคะนี่คือแข้งขาเบิ่งเล็บเพิ่นโลด สันตันบึกกึก ค่ะ ตัวนี้ลูกทองสุกนะคะ ลูกทองสุกกับลูกเจ้าสั้น ค่ะ ตัวนี้ลูกทองสุก นิ่ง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  อันนี้ลูกเจ้าสั้น เอาหนามายกเฮี้ยงกันเนี่ยนี่ปุ้ยอย่างเท่เลยนะคะ ยกหนาตัว ทองสุกขึ้นไอ้เจ้าสั้นกันเนี่ย ค่ะ โอ้โห <laughs> โอ้โห เก๊กท่าหล่อเลย เก๊กท่ารอทั้งสองตัวเลยเอาเก๊กท่ารอให้มันเก๊กท่ารอทั้งสองตัวดูโอ้ขาแม่ยืนปานนั่งแบบไหล ยกตัวนี้ขึ้นเนี่ยนี่เจ้าสั้นนี่แม่ โอเค เดี๋ยวน้องรักกันถ่ายรูปภาพเพิ่นก่อนว่าในถ่ายรูปภาพเพิ่นเด่นนี่ หัวแต่อัดวิดีโอไว้ก่อนโอ้คนหางงามดีเบิดทุกตัวเลยเด้ โอ้ยนี่ลูกเจ้าสั้นเด้อค่ะ เด้อตัวนี้ หนังหนาขาใหญ่ข้อตันบึกกึก บึกประเทศนี้เบิ่งลูกทองสุกให้เบิ่งลูกทองสุกก่อน ลูกทองสุกเด้อนี่ตัวนี้ พูดอ่ะ หันหน้ามาหน่อยสิ ประสานความหล่ออายุเท่ากันเลยค่ะ ความสูงก็เท่ากัน นะคะ ทองสุกนี่หางยาว สวัสดีค่ะ พบกับนงลักษณ์ภักดีฟาร์มนะคะเหมือนมีผูรอแบบรอแพ็คคู่นะคะคุณน่ะ ลูกทองสุกกับลูกเจ้าสั้นนะคะดาบมุ่นลืมกึ่มอยู่ นี่แหละค่ะมันก็เป็นแม่สาว แล้วก็จะมีสายย่อด้วยนะคะ พาไปดูค่ะ สายย่อ นี่พ่อพันธุ์เผือกนะคะ พ่อพันธุ์เผือก ตัวนี้ก็จะปล่อยให้กันด้วยค่ะพ่อพันธุ์เผือกยักษ์ใหญ่นี่ โอ้โห สายย่อ กินว่าแม่นม่อน กุบกับกุบกับกุบกับ อีจินตลานี่มันลักมันกินหญ้าเบิดผู้เดียว อย่ากินหลายมึง ใกล้เป็นหมากโป่งแล้ว เออ นี่ค่ะ ตัวผู้หล่อๆ ลูกทองสุกกับลูกเจ้าซันนะคะ นี่หล่อแพ็คคู่นะคะ นี่ นี่ค่ะ ตัวนี้เพิ่นจองไว้แล้ว นี่ค่ะ เป็นแม่สาว นะ ซุมนี่ก็มีแต่สายย่อก็มี อู้ แบบสูงก็มี แบบต่ำก็มี